คุณเจแซวผมใช่ไหมแปลว่าวันศุกร์อยู่นะ ที่เราคุยกันว่าถ้าราคากลับมาที่เดิมไม่เลิกเล่นใช่ไหม เออแสบจริงๆ วันศุกร์นะใช่ไหมหลัง non-farm เนี่ยเราคุยกันว่า โอ้ยไปแล้วต้องไปแล้วกลับมาที่เดิม <laughs> เลิกเล่น เลิกก่อนเลิกได้สองวันนะ แสบจริงๆนะครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบเช้าวันจันทร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะหลังจากที่สุดสัปดาห์เราได้พูดคุยถึงบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้วางแผนของสัปดาห์แล้วก็แผนของทั้งเดือนเอาไว้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ยังไงก็ฝากไปติดตามรับชมกันด้วยนะครับจะได้มองเห็นภาพ เดียวกันสำหรับเดือนนี้แล้วก็สัปดาห์นี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับหากมารับชมกันครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับหรือหากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถที่จะกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือหากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราครับก็สามารถแอดไลน์แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลกัน นะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงาน ได้ทำคลิปทำเนื้อหาทำวิเคราะห์ดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับนะ ไปพูดถึงเรื่องของวิเคราะห์ของเราดีกว่าครับนะไปที่ภาพเดือนกันก่อนนะครับ <laughs> ยังขับมันเจอยู่นะครับ เออมัน แสบครับแสบต้องบอกว่าทองสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แสบน่าดูเลยวิ่งจะไปแล้วไม่ไปกลับมาที่เดิมนะครับแต่ก็จริงๆนะในกลยุทธ์ที่เราเทรดกันอยู่ก็ มัน มันแค่ไม่กำไรถูกปะแต่ก็ไม่ได้เจ็บตัวหรือเสียหายอะไรก็ รอครับอยู่ในช่วงของการรอนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญทำไมถึงรออะไรอย่างเงี้ยในบทวิเคราะห์สัปดาห์ในบทวิเคราะห์เดือนน่าจะได้เห็นภาพกันอยู่แล้วว่าเรารออะไรกันอยู่ใช่ไหมนะอ่ะมาภาพเดือนกันดีกว่าครับเดี๋ยวขอสรุปไวๆสักนิดนึงก่อนที่จะไปเจาะเนื้อหาของภาพวันในวันนี้นะครับ วันนี้ไปกันแบบสบายๆครับ ราคามันยังไม่ไปไหนครับต้องบอกว่าอยู่ที่เดิมนะ มาถกมาหาประเด็นอะไรสำคัญกันดีกว่านะครับใครมีคำถามอะไรสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับเพื่อนๆในห้องซูมนะครับ ลืมนะครับก็สวัสดีเพื่อนๆในห้องซูมกันด้วยสวัสดีพี่สมรด้วยนะครับเพิ่งเข้ามานะวันนี้พี่สมรมาช้าเนี่ย <laughs> สวัสดีคุณเจครับสวัสดีพี่เคครับสวัสดีพี่ส้มโอกันด้วยนะครับนะ อ่ะ ในภาพของเดือน อย่างที่เราได้อัปเดตกันไปแล้วนะครับใครดูบทวิเคราะห์เดือนน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วสำหรับในส่วนของ เดือนเดือนนี้เรายังให้น้ำหนักว่าจะยังมีโอกาสลุ้นไปในทิศทางของแดนลบนะครับก็ยังคิดว่าจะยังติดลบกันอยู่นะครับ ซึ่งจุดกลับตัวเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ในโซนที่ ที่เรารอการกลับตัวกันอยู่นะครับก็คือหนึ่งแปดหนึ่งห้าถึงหนึ่งแปดสองศูนย์ที่เข้าสู่โซนที่ต้องบอกว่า เป็น dead air นะครับต้องบอกว่าเป็น dead air ที่รอการกลับตัวอยู่นะครับแต่ว่า ถ้าหลุดโซนนี้ขึ้นไป อาจจะต้องมองภาพกันใหม่เลยด้วยซ้ำนะครับ ด้วย แนวรับตัวนี้นะครับ ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละนะครับว่าผ่านไม่ผ่านถ้าผ่านก็ลึกครับ นี่คือจุดหนึ่งที่เรายังรอยังติดตามอยู่สำหรับภาพเดือนนะครับ ภาพของสัปดาห์ครับต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาปิดบวก นะครับ แต่ทีนี้ในทรงของการปิดบวกเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้บวกขนาด ทำให้การลงเสียทรงนะครับต้องบอกว่า เทรนด์หลักที่เราเล่นกันก็คือการ sideway down ถูกไหมครับ และสัญญาณกลับตัวเข้ามาหลังจากทดสอบ ดับเบิลยู หนึ่ง อันนี้คือประเด็นสำคัญที่เราติดตามอยู่แต่ว่า เราคาดกันไว้ว่าไอ้ช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยควรจะแดงกันต่อถูกไหม ที่เราคาดกันไว้ควรจะมาปิดแถวๆ สักหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ที่เรามองกันเอาไว้ถูกไหม อืม แต่ทีนี้ ราคา จริงๆลงมานะครับลงมาให้เห็นนะหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะ แต่ก็อย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละ แสบครับ ลงมาสองรอบเลยด้วยหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เนี่ย แล้วก็ซื้อกลับ สองรอบนะครับจึงเป็นประเด็น ให้คุณเจแซวผมอยู่เมื่อสักครู่นะครับบอกว่าเอ้ยถ้ามันลงแบบนี้แล้วขึ้นแบบนี้เลิกเล่นกันดีกว่า มันเอาจนได้ครับมันสุกมันเอาจนได้ลงแล้วกลับไปที่เดิมใช่ไหม เราจะเราเลิกวันเดียวพอแล้ว <laughs> วันนี้อ่ะ วันนี้เพราะว่าวันนี้ดูดูทรงน่าจะออกไปทางไซด์เวย์นะครับซึ่งจริงๆเรามีของกันอยู่แล้วใช่ไหม เรามีของกันอยู่แล้วก็ไม่ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปสะสมอะไรเพิ่มนะครับหรือไปเพิ่มความเสี่ยงเพราะว่า <coughs> การที่ราคาออกมาในพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย มันออกในทรงที่เหมือนพยายามทดสอบรับอยู่นะครับซึ่งถามว่ามีโอกาสกลับตัวขึ้นได้ไหมมันก็มีนะครับไม่ได้ถึงกับไม่มีซึ่งสัญญาณเตือนของสัปดาห์ใดๆมันก็มีนะครับแต่ว่าถ้าพลาดจะพลาดยังไงให้น้อยเจ็บตัวยังไงให้น้อย อ่านั่นนั่นคืออีกหนึ่งประเด็นสำคัญแต่ว่าจริงๆจุดตัดขาดทุนใดๆต่างๆเราได้อัปเดตกันไปหมดแล้วถูกไหมครับสำหรับ member ก็ยิ่งน่าจะรู้ดีนะครับว่า ราคาตรงไหนบ้างจุดไหนบ้างที่เราจะถอยและเราจะสู้ตรงไหน นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดที่เป็นจุดเฝ้าระวังแหละต้องคอยติดตามดูแต่เมื่อในภาพรวมนะครับทั้งเดือนทั้งวีคเองก็ยังให้น้ำหนักไปในทางลงแบบนี้เนี่ย ก็ยังบอกว่าอาจจะต้องเดี๋ยวนั่งนิ่งๆนั่งดูนะครับว่าในโซนหนึ่งแปดหนึ่งห้า ถึงหนึ่งแปดสองศูนย์เนี่ยจะกลับตัวอย่างที่เราคาดการณ์กันได้หรือเปล่านะครับซึ่งก็ได้เห็นจริงๆก็ได้เห็นสัญญาณ ทดสอบอยู่หลายๆครั้งนะครับคือมันไม่ได้ลงมันไม่ใช่แค่ในมุมของการลงแล้วเด้งกลับอย่างเดียวนะครับมันมีขึ้นไปทดสอบแล้วทุบกลับลงมาด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ อาจ ที่เราคุยกันในภาพของเดือนเนี่ยเรามองกันไว้ว่าอาจจะเป็นการพักตัวในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกนะครับ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกอยู่ในช่วงพักฐานขึ้นมาแล้วก็ช่วงสัปดาห์ สาม สี่เนี่ยแหละที่จะเป็นช่วงที่มีโอกาสวิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงของสัปดาห์ที่สองกันละนะครับก็ต้องดูว่าสามและสี่จะไปอย่างไรกันต่อก็ยังลุ้นอยู่ครับยังให้น้ำหนักไปในทิศทางของการลงสำหรับภาพสัปดาห์ มาที่ภาพวันครับ ก็จะได้วางแผนเล่นในกรอบสำหรับคนที่เล่นสั้นนะครับผมเปิดภาพวันได้หลายๆคนบอกเฮ้ยทำไมมาพูดการเล่นสั้นในภาพวันจริงๆผมเมนหลักก็จะไปทางวีคก็มากกว่านะครับ ไปทางวีคซะมากกว่าแล้วก็ มาดูจังหวะหาจังหวะเล่นบ้างนะครับในภาพของวันภาพของสี่ชั่วโมงนะครับอันนั้นก็จะเป็นช่วงสั้นของผมละ ในภาพของวันต้องบอกว่าอย่างที่บอกแหละว่าราคาพยายามทดสอบต้านหนึ่งแปดหนึ่งห้านะครับ ทดสอบพยายามทดสอบตรงนี้อยู่แต่จริงๆมันมีรูมขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับมันมีแกลบขึ้นมาอีกนิดหนึ่งถึงหนึ่งแปดสองศูนย์อันนี้อยู่ต้องบอกว่าเป็นโซนที่ต้องระวังสักนิดหนึ่งรูมหรือแกลบช่วงนี้นะครับอาจจะมีการสะบัดขึ้นมาเล่นได้นะครับแต่ว่าตอนนี้หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์นะครับถึงหนึ่งแปดหนึ่งห้าที่มันเล่นอยู่ในแกลบนี้เนี่ยจริงๆมันมันหย่อนหย่อนลงมาถึงศูนย์ห้าด้วยซ้ำหนึ่งแปดศูนย์ห้านะครับถึงหนึ่งแปดหนึ่งห้านะครับเดี๋ยวเราไปไปดูกรอบกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งในสี่ชั่วโมงและหนึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยราคาก็ไม่ได้ยืนหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ถ้าดูให้ดี นะครับขึ้นมาแค่หางเท่านั้นเอง ถ้าสังเกตดูนะครับเนี่ยครับราคาไม่สามารถขึ้นมายืนได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่ต้องบอกว่าหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์เนี่ยก็ค่อนข้างมีนัยยะนะครับเดี๋ยวกรอบไหนจุดไหนเนี่ยในแต่ละ time frame มันอาจจะมองแตกต่างกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ใน day เราเห็นว่าไม่ผ่านหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์แต่ว่าในภาพสี่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงมันมีจังหวะล้นขึ้นมาบ้างนะครับให้เห็นถึงหนึ่งแปดหนึ่งห้าบ้างนะครับแต่ว่าพอมาดู day เนี่ยมันก็ไม่ได้ล้นขึ้นมานะครับแล้วก็มีการทดสอบในต้านนี้อยู่ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าทั้งสัปดาห์ ถูกไหม เราตามกันมาตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารแล้วว่าเอ้ยสัญญาณเกิดนะถูกไหมสัญญาณเกิดมาตั้งแต่เนี่ยครับ คิดว่าจะทุบกันตั้งแต่วันอังคารละเนี่ยแท่งเนี่ยครับ นี่คือแท่งวันจันทร์ใช่ไหมแล้วคิดว่าจะทุบตั้งแต่วันอังคารก็กลับตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ไซด์เวย์ติดอยู่แถวนี้ ซึ่ง มันไม่ได้ในมุมแค่การทดสอบรับอย่างเดียวมุมการทดสอบต้านก็มีเช่นกันพฤติกรรมแบบนี้ต้องบอกว่ามันคือความลังเลความไม่มั่นใจของตลาดนะครับ ที่มันเข้ามานะแต่ว่า ถ้าเราไปมองตามตามพี่ใหญ่ อย่างวีคอย่างเดือนเนี่ยต้องบอกว่าพี่ใหญ่ คือ คือผมเข้าใจการการติดตามข่าวหรือการติดตาม fundamental ของหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะตัวเลขเศรษฐกิจปัญหาสงครามหรือใดๆก็ตามนะครับ ในมุมมองของผมเนี่ยที่ผมเคยบอกว่าผมคือ pure technical เนี่ยต้องบอกว่าทำไมถึง pure technical เพราะผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า ด้วยข่าวหรือปัจจัยใดๆที่สะท้อนเข้ามาในตลาดนะครับสุดท้ายมันจะอยู่ที่นักลงทุนตัดสินใจ ถูกไหมทีนี้ภาพของการตัดสินใจของนักลงทุนหรือการ action ที่เกิดขึ้นจริงๆนั่นแหละจึงจะเป็นผลลัพธ์ที่เป็นสุทธิ นะครับนี่ผลลัพธ์สุทธิหรือการ action ของนักลงทุนเนี่ยมันก็ถูกสะท้อนเข้ามาอยู่ในกราฟ นะครับอันนี้คือพฤติกรรมที่ที่ผมติดตามนะครับมันไม่ใช่ว่าถึงกับทิ้ง fundamental คือ คือผมเองส่วนตัวก็ต้องมีการดูข่าวติดตามดูเศรษฐกิจด้วยในภาพรวมนะครับแต่ไม่ได้ไปเจาะเป็นรายข่าวเท่านั้นเอง นะซึ่งเป็นการมองหาแนวโน้มใหญ่แนวโน้มหลักแนวโน้มเศรษฐกิจว่าเขาจะไปในทิศทางไหน แล้วก็เอามากรองตามตามสัญญาณที่เกิดขึ้น ซึ่งก็จะใช้น้ำหนักหรือการตัดสินใจของนักลงทุนเนี่ยเข้ามาเป็นปัจจัยเพราะฉะนั้น ในการที่เป็น time frame ใหญ่มากขึ้นนั่นหมายถึง ก็จะเป็นมือใหญ่มากขึ้น ถูกไหมครับเงินเม็ดใหญ่มากขึ้นที่จะพาตลาดหรือจะทำให้โมเมนตัมแกว่งไปในทิศทางของการลงหรือแกว่งไปในทางขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นมันคือเม็ดเงินในภาพรวมที่มันถูกถูกถูก action ออกมาแล้ว นะครับทำให้ผมมองว่าตอนนี้ในภาพใหญ่ภาพเดือนหรือภาพ week ก็ยังเป็นลงอยู่ นะครับก็ต้องมองว่าในการพฤติในพฤติกรรมหรือการทดสอบในช่วงนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะติดแถวนี้แล้วก็มีการปรับตัวลงมานั่นจึงเป็นปัจจัยแต่ทีนี้ในภาพกรอบของกรอบตรงนี้เพราะฉะนั้นหนึ่งแปดหนึ่งห้า ผมจึงให้เป็นกรอบที่จะเป็นโอกาสของการพักตัวของไซเคิล แบบนี้ครับที่มันจะเกิดขึ้นมานะครับแต่ทีนี้สิ่งที่มันยากก็คือไอ้ช่วงพักฐานนี่แหละ ไอ้ช่วงที่ทำให้ตลาดเล่นยากก็คือช่วงพักฐานนี่แหละ คนใช้คนเล่นในคนเล่นสั้นๆคนเล่น sideway อาจจะชอบนะครับคนที่เล่นแบบสวนสวนสวนอาจจะชอบ แต่ต้องระวังให้ดีนะครับอย่าสวนเพลินนะจังหวะไหนที่เห็นราคาลากแล้ว มี volume เข้าเนี่ย อาจจะต้องระวังสักนิดหนึ่งเพราะมันอาจจะทำขาต่อไปก็ได้ นะครับเวลาที่ขาใหญ่เข้าภาพใหญ่เข้าเวลาวิ่งตามเทรนด์ใหญ่มันมักจะวิ่งแรงเพราะนั้นระวังกันสักนิดหนึ่ง นะครับแต่พฤติกรรมการขึ้นจะมีไหมมันมีครับถ้าเกิดว่ามันมีการฟอร์มตัว มากๆแบบนี้มันโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นมันก็มีแต่ว่าตอนนี้ถ้าเป็นเรื่องของ pattern ที่จะกลับตัวขึ้นเนี่ยยังไม่เห็น นะครับต้องบอกว่ายังไม่เห็นเห็นตอนนี้แค่ยกขาขึ้นมาต้องบอกว่ายกขาขึ้นมา แค่นี้เอง แล้วต้องดูขาต่อไปครับว่ามาแบบไหนถ้ามาแล้วหลุดแบบนี้โอเคไปต่อลงกันต่อแต่ถ้าเกิดขาต่อมาลงแล้วติดครับแล้วยกตัวกลับมาแบบนี้อันนี้ ต้องมองละว่าเอ๊ะจะพักตัวแล้วฟอร์มตัวกลับขึ้นมาหรือเปล่านะครับต้องค่อยๆกันไปทีละ step ให้ผมไปฟันธงมันก็คงไม่ได้ถูกไหมเพราะเราต้องคอยติดตามพฤติกรรม นะครับเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่ายังให้ในน้ำหนักในกรอบนี้นะครับถ้าเกิดกรอบของ day ต้องบอกว่าหนึ่งแปดสองศูนย์ผมยังเผื่ออยู่ข้างบนนะครับถึงถึงข้างบนนะครับ หนึ่งแปดสองศูนย์นะครับถึงหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์อันนี้คือกรอบของภาพ day นะเพราะฉะนั้นใครที่เล่นกรอบ day กรอบใหญ่ราคาลงมาแถวๆหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ถ้าเกิดมองภาพตรงนี้เล่นสั้นในระดับ day เนี่ยอาจจะต้องมีการแบ่งขายทำกำไรออกมากันบ้าง นะครับสำหรับกรอบนี้นะครับซึ่งจริงๆมันเป็นกรอบที่ต้องบอกว่าเป็นกรอบที่เล่นกับสี่ชั่วโมงเดี๋ยวต้องเป็นชั่วโมงกันต่อ นะครับ อ่ะมาที่ภาพของสี่ชั่วโมงกันสักหน่อยนะครับต้องบอกว่าสี่ชั่วโมงเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามาเราจะเห็นพฤติกรรมราคามากขึ้นนะครับจะเห็นพฤติกรรมราคามากขึ้นว่าเอ๊ะมันทำอะไรกันบ้างนี่ไอ้สัปดาห์ที่แล้วที่ผมบอกว่าแสงนี่แหละคือตัวนี้เนี่ยแหละครับ ลงมากลับที่เดิมครับวันศุกร์ก็เอาอีกครับนันฟอร์มมาครับ กลับที่เดิมครับ มันกลายเป็นแบบนี้ สองจังหวะเลยในช่วง สัปดาห์เดียว แน่นอน มันหมายความว่ามันมีคนข้างล่าง รอรับอยู่ แต่ในขณะเดียวกันไอ้คนข้างบนก็ไม่ยอมครับ มันถึงยังไปไม่ได้ไง ทีนี้ไอ้คนข้างล่างในยะของข้างล่างตรงนี้มันมีภาพอะไรที่คอยรับอยู่ต้องบอกว่ามันคือ ดับเบิลยู สอง ในโซนนี้ทั้งโซนเลยครับในโซนนี้ทั้งโซน มันเป็น dead air อยู่นะครับมันเป็น dead air ของ ดับเบิลยู สอง อยู่คือมันเป็น gap มันเป็น room เล็กๆนะครับที่มันที่มันอยู่ในนั้นนะครับเพราะนั้นมันอาจจะมีการบวกลบอยู่บ้างนะครับอาจจะลดลงมาเล่นหนึ่งนี้บ้างนะครับจริงๆ room นี้เราเล่นกันตั้งแต่ก่อนมันขึ้นก่อนมันขึ้นขาฝั่งนี้แล้วถูกไหมมันจะมีการทดสอบก่อนขึ้นขาฝั่งนี้อยู่ก็ก็เล่นกันอยู่ใน room นี้เหมือนกันใน gap นี้เพราะฉะนั้น ในรอบของการที่ปรับตัวลงมาจากฝั่งนี้มันก็มีลดลงมาเล่นถึง ดับเบิลยู สองทับหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเล่น ดับเบิลยู สองทับสองอยู่เหมือนกันนะครับจะเห็นการทดสอบตรงนี้เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดราคาไม่ได้หลุดขนาด ดับเบิลยู สองทับหนึ่งลงไปนะครับก็ยังให้ระวังการถูกซื้อกลับด้วยเช่นกันสำหรับรูมนี้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดคนเล่นในกรอบจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเล่นในกรอบนะครับผมมองไว้นะครับก็คือ ขอไปครับ มันจะมีโซนที่ต้องบอกว่าเป็นโซนที่จะมีโอกาสกลับตัวนะครับก็คือหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะครับถึงหนึ่งขออภัยครับหนึ่งแปดหนึ่งห้านะครับถึงหนึ่งแปดสองศูนย์ ทำไม ทำไม หนึ่งแปดหนึ่งห้านะครับถึงหนึ่งแปดสองศูนย์นะครับที่ต้องบอกว่าเป็นโซนกลับตัวที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้นะครับแนวรับให้อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อสักครู่ที่เรามองในภาพเดย์หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเกิดใครเล่น สั้นเล่นกลยุทธ์ sideway ต้องบอกว่าโซนนี้คือคือโซน short นะครับในโซน คือโซน short โซนที่จะเก็บของหรือขายของจริงๆเนี่ยถ้าเกิด short มาผมอย่างที่กลยุทธ์ที่เราเล่นกันอยู่เสมอก็คือถ้าหาก short โซนบนลงมาขายโซนล่างเนี่ยไม่ต้องสุดก็ได้ครับไม่ต้องถึงหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ก็ได้สักหนึ่งแปดศูนย์ห้าไอ้หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งเจ็ดเก้าห้าก็ขายออกมาก่อนได้ครับ ในกรณีเดียวกันโซนด้านล่างโซนที่เก็บของหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ถ้าเก็บมาได้ครับไม่ต้องมาถึงสุดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งห้าก็ได้มาขายหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ก็ก็เพียงพอแล้ว นะครับเล่นในกรอบแบบนี้ไปก่อนสำหรับช่วงนี้ในภาพของสี่ชั่วโมงนะครับต้องบอกว่า sideway เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพูดถึงการ sideway ระดับสี่ชั่วโมง ไม่ต้องไปคิดหา pattern ใดๆนะครับ เพราะพฤติกรรมถ้าเกิดทดสอบกรอบแล้วเนี่ยมันจะลงกลับลงมาเนี่ยมันไม่ต้องตั้งฟอร์มไม่ต้องมีฟอร์มใดๆมันจะวิ่งแบบเป็นแบบนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนเล่น sideway และเล่นในกรอบนะครับคือใช้แผนก็คือกรอบเลย วางกรอบเลยว่ากรอบเราตั้งชัดเจนแล้ว เราไม่ต้องไปสนใจว่า pattern จะมาตรงไหนเพราะ pattern มันคือ sideway เพราะนั้นการ sideway มันก็จะวิ่งแบบนี้แหละครับไม่มีฟอร์มครับ มันจะวิ่งแบบไร้ฟอร์มแล้วก็เหวี่ยง แบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นยังให้น้ำหนักนะครับว่าหนึ่งแปด หนึ่งห้าสำหรับคนเล่นสั้นนะครับถึงหนึ่งแปดสองศูนย์เนี่ยยังเป็นโซน short อยู่แล้วก็ลงมาเก็บด้านล่าง จะดีกว่านะครับใช้กลยุทธ์นี้ไปก่อน นะจนกว่าที่มันจะหลุดหนึ่งแปดสองศูนย์จริงๆนั่นแหละถึงค่อยเปลี่ยนภาพหรือหาภาพเล่นใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังอยู่ในกรอบนี้นะครับ ยังใช้กลยุทธ์นี้เล่นไปก่อนครับสำหรับคนเล่นสั้นนะครับมาดูภาพในส่วนของหนึ่งชั่วโมงกันบ้างต้องบอกว่า มันต้องเป็นการขยายภาพของสี่ชั่วโมงเมื่อสักครู่เข้ามานั่นแหละนะครับถ้าดูพฤติกรรมให้ดีเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับมันจะไม่มีสัญญาณ ใดๆเลย แทบจะไม่มีแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยวิ่งลงมาถึงก็ยกเลยถูกไหมวิ่งมาด้านบนสุดทางก็กลับเลยถูกไหมจากด้านล่างมันนึกจะยกก็ยกกลับมาเลยเพราะฉะนั้นถามว่าภาพเดิมภาพซ้ำๆนั้นที่ผมมองอยู่ก็ กลับลงมาเลย ไม่ต้องมีฟอร์มใดๆเยอะแยะ นะครับอันนี้คือภาพของการที่ถ้าราคายังเล่นในกรอบนี้นะครับก็ต้องมองในกรอบนี้ไปก่อนสำหรับคนเล่นชั่วโมงกรอบก็ค่อนข้างกว้างครับราคาถ่างกรอบมาเยอะนะครับต้องบอกว่าราคาถ่างกรอบมาเยอะครับสำหรับ ในกรอบชั่วโมงเนี่ยจริงๆกว้างสำหรับชั่วโมงมากนะครับ ยิ่งคนเล่นชั่วโมงเนี่ยหนึ่งแปดหนึ่งห้าถึงหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เนี่ยกรอบประมาณยี่สิบห้าเหรียญเนี่ย บอกว่าเป็นกรอบที่กว้างสำหรับชั่วโมงพอสมควร นะครับเพราะฉะนั้นผมผมมองว่าตีซะว่ากรอบนี้เป็นกรอบของสี่ชั่วโมงน่าจะเล่นสี่ชั่วโมงดีกว่าแล้วก็ เอาเป็นว่าชั่วโมงตอนนี้ ถ้าจะมองไม่เห็นสัญญาณเลยครับเพราะว่ากรอบกว้างเกินไปนะครับคนที่แบบเล่นสั้นๆเก็บห้าเหรียญสิบเหรียญเนี่ยอาจจะ ใครที่เก็บห้าเหรียญแล้วมาตามชั่วโมงอยู่ยังยังไม่น่าเล่นนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับต้องอาจจะต้องบอกว่าเดี๋ยวรอพี่ใหญ่อย่างสี่ชั่วโมงเขาจบ จะดีกว่าเล่นในกรอบนะครับซึ่งสี่ชั่วโมงในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า มาเจอพฤติกรรมของการกลับตัวอยู่เหมือนกันนะครับก็พอมองเห็นการกลับตัวอยู่บ้างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ยังให้น้ำหนักครับว่าราคาจะยังไซด์เวย์กันต่อนะครับนะซึ่งในบทวิเคราะห์ของเราก็เช่นเดียวกันนะครับสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เราให้ภาพของการไซด์เวย์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยผมผมบอกว่าปิดแถวๆหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะครับหรือต่ำกว่าเล็กน้อยเนี่ยหนึ่งแปดศูนย์ห้าเนี่ยผมก็พอใจละ ก็ยังให้น้ำหนักถ้าปิดแค่นี้นะครับไม่ได้แบบกระชากขึ้นมายืนอย่างเงี้ย ผมก็ยังให้น้ำหนักว่าเดี๋ยวจะยังลงต่อ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะปิดสัปดาห์กันมาแบบไหน นะซึ่งภาพของการไซด์เวย์ก็ประมาณนี้นะครับหรืออาจจะล้นขึ้นมาหน่อย แล้วก็กลับลงมาอ่ะอันนี้เหวี่ยงแรงกรณีของการเหวี่ยงแรงอาจจะเหวี่ยงลงล่างก่อนแล้วก็กลับขึ้นมา แล้วก็มาปิดก็ก็ได้ครับภาพมันเป็นไปได้หมดสำหรับการที่ เป็นไซด์เวย์แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดลงท่านี้ไม่สวยถ้าเอาท่านี้ไม่สวยนะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่ามาทดสอบรับให้รับมันแข็งแกร่งขึ้นไปอีก ลงมาเพราะนั้นเอาเป็นว่าแกว่งแกว่งแถวนี้แค่นี้พอละ นะครับนะหรืออาจจะลงล่างก่อนแล้วแกว่งกลับขึ้นมาปิดอ่ะแบบนี้ก็จะเป็นภาพที่ดีของสัญญาณของการกลับตัวในระดับวีค นะครับซึ่งมันก็จะกลายเป็นว่า ราคาปรับตัวลงบวกในสัปดาห์ที่แล้วแล้วสัปดาห์นี้มาเจอโดจิแบบนี้อันนี้จะสวย นะครับแล้วก็จะส่งผลให้สัปดาห์หน้ามีโอกาสปรับตัวลงกันต่อนะครับนี่เป็นการอัปเดตมุมมองบทวิเคราะห์และแผนกลยุทธ์สำหรับการเทรดสำหรับวันนี้นะครับยังไงก็เดี๋ยวในรอบค่ำเดี๋ยวรอดูนะครับว่าราคาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับถ้าจริงๆถ้าเกิดมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากอาจจะไม่ขึ้นอาจจะไม่มานะครับเพราะว่าในช่วงไซด์เวย์ก็ก็คงไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากนะครับก็แค่อัปเดตในกรอบราคาหรือราคาเปลี่ยนกรอบนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในรอบเช้าก็คงจะฝากกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมขอพิจารณารอบค่ำอีกครั้งหนึ่งถ้ายังไซด์เวย์ผมอาจจะขออนุญาตไม่ได้มานะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาวิ่งกันต่อ มีจังหวะมีอะไรวิ่งน่าสนใจเดี๋ยวจะกลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ในรอบค่ำกันอีกครั้งนะครับอ่าเพื่อนๆในห้องมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับหากมารับชมกันครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนที่รับชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันด้วยนะครับ หากสนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มแลกเปลี่ยนมุมมองเทคนิคการเทรดต่างๆนะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็หากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราครับก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุน ให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมามาด้วยนะครับหรือหากสนใจเข้ามาร่วมรับชมผ่านระบบซูมนะครับยังไงในรอบค่ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะส่งลิงก์เข้าไปให้ในกลุ่ม นะครับใน ห้อง ก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มไปเข้ามาได้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอดูอาการดูทรงก่อนว่าน่ามาไหมมีอะไรมีประเด็นไหนน่าสนใจหรือเปล่าถ้ายังเล่นในกรอบก็อาจจะไม่ได้มานะครับก็สำหรับเช้านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ